สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม โรง เก็บปุ๋ยหรือว่าพื้นที่โรงทำงานของผมนะครับที่ ได้สร้างไปเมื่อ สามสี่ วันก่อนแล้วก็เคยอัปเดต การก่อสร้าง ในช่วง แรกๆตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปรับพื้นที่จนถึงขึ้นโครงขึ้นคานต่างๆนะครับ วันนี้ก็ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาชม นะพื้นที่ก็ การใช้สอยเนาะก็กว้างความกว้างนี่ก็อยู่ที่ประมาณสักสิบเออห้าเมตรนะครับความยาวไปนู่นก็ความยาวไปนู่นก็สิบเมตรนะครับก็จะเป็น พื้นที่ที่เอาไว้ทำงานแล้วก็เอาไว้เก็บอุปกรณ์เอาไว้ เก็บน้ำหมักปุ๋ยหมัก เก็บมูลสัตว์ขี้วัวขี้อะไรต่างๆที่เราสั่งซื้อมาดินปลูกอะไรต่างๆ ก็จะเอามาเก็บไว้บริเวณนี้นะครับ มันก็จะเป็นสัดเป็นส่วนเราก็จะทำงานได้สะดวก นะก็จัดเป็น รูปทรงต่างๆอย่างนี้ตรงนี้ตัวอย่างตรงนี้ก็เริ่ม จัดเก็บแล้วก็ต้องมาชมเอาพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็ ส่วนที่เป็นขวดขนาดเล็กครึ่งตรงนี้ก็เอามา เรียงรายไว้ติดกำแพงตรงนี้ไว้นะครับ ตรงนี้ก็มียังไม่ได้เคลียร์นะครับยังไม่ได้เคลียร์ก็ ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับเมื่อวาน วันเสาร์วันที่สองนะครับก็ไม่ได้อยู่ เพราะว่า อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็ เชิญให้ไป พูดคุยบรรยายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ พี่น้องกลุ่มเกษตรกรที่สนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์ก็ดีเรื่อง การที่จะทำ อาหารปลอดภัยปลูกผักปลูกอะไรกินไว้ในบ้านนะครับก็ไปคุยให้พี่น้องเกษตรกร ที่อำเภอฮอดนะครับอำเภอฮอด และอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปทั้งวันเมื่อวานวันที่สองวันเสาร์ วันนี้วันอาทิตย์วันที่สามก็เลยมีเวลาที่จะต้องมา จัดเตรียมอะไรต่างๆนะครับที่จะมา จัดโต๊ะจัดอะไรต่างๆเข้าที่เข้าทางให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ ต่อไปก็จะทำงานในบริเวณจุดนี้มันก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็ผมก็จะทำอย่างนี้ ทั้งสองทางทั้งสองด้านนี่ก็จะทำเป็นลาดลาดสลบลงมาเพื่อเราจะได้ เข็นรถเข็นก็ดีอะไรต่างๆที่เราจะ เวลาเราจะย้ายปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกขี้วัวอะไรต่างๆไปนู่นไปนี่ก็ มันก็จะสะดวกที่จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะว่า ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงเนาะ ทางนู้นก็เป็นทางลาดชันทำสลบลาดไปทางนู้นก็จะสะดวกสบายในการขึ้นการลงนะครับ เพราะว่าคนเรามันแก่เฒ่าไปทุกวันมันก็ ทำเพื่อความสะดวกของเราในการทำงานครับท่านผู้ชม นะครับทำเพื่อความสะดวกนะครับนี่ก็ พาท่านผู้ชมมาชมเรื่องของ โรง นะเขาเรียกว่าโรงดีกว่าเนาะ เป็นโรงเก็บปุ๋ยโรงทำงานโรงเก็บอะไรต่างๆนะอะไรต่างๆก็จะมาเก็บไปตรงนี้มาทำงานตรงนี้ นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ที่คลุมสแลนสีเขียว นะยาวไปนู่น นะครับตรงนี้ก็ จัดทำเป็นชั้นหรือว่าเป็นร้านเป็น ยกชั้นขึ้นมาก็เป็นพื้นที่ที่จะ เอาไว้ ปลูกพวกพืชผักเล็กๆอย่างเช่นปลูกผักกาดใน แกลลอนในกระถางในถุงในอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะมาจัดปลูกแล้วก็เรียงรายไว้บนนี้ นะครับ ก็ นี่ก็ทำมาพร้อมๆกับโรงรถนั่นเหมือนกันโรงเก็บปุ๋ยนั่นเหมือนกันนะครับ ก็ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งเมตรนะครับความยาวก็ไปนู่นแล้วครับสิบสองเมตรนะความยาวสิบสองเมตรก็มีพื้นที่ที่จะจัดเก็บอะไรต่างๆส่วน ด้านล่างด้านล่างใต้ถุนด้านล่างก็สามารถเก็บวัสดุ การเกษตรเนาะเป็นพวกท่อเป็นอะไรต่างๆสามารถเอามาเก็บสต็อกไว้ตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นการใช้ประโยชน์พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ เราก็ไม่ต้องเอาไปเกะกะในบ้านในอะไรต่างๆก็จะเอามาแอบเอามาซุกไว้เนี่ยมันก็จะคงจะ ด้านล่างนี่คงจะมีอีกหลายอย่างที่ต้องเอามาจัดเรียงรายไว้ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ เมื่อมีเวลาก็จะเริ่มปลูกนี่จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วผมก็จะเริ่มปลูกพวกพืชผักต่างๆปลูกในกระบะ แกลลอนบ้างในถุงในกระถางอะไรต่างๆก็จะมาเริ่มปลูกแล้วก็จะมาตรงนี้ สำหรับสแลนนะครับที่เรามาพรางตรงนี้ก็ กลางวันเนี่ยมันจะร้อนแดดมันจะเปรี้ยงนะครับแล้วก็เป็นการพรางแสงให้กับพืชผักเล็กๆนะอย่างน้อยก็เป็นการพรางแสงไม่ให้โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราไม่พรางแสงเนี่ยเราปลูกตอนเช้านะตอนนี้น้ำรองรับ รับรองว่าหงิกงอนะไม่เหลือนะต้นกล้าเราก็จะตาย นะครับ พี่น้องก็ไม่ต้องห่วงว่าเอามาพรางงี้ พวกผักต่างๆมีโตไม่โตครับผมเคยทดลองทำที่แม่แตงมาแล้วครับ การคลุม สแลนแบบนี้คลุมเป็นพื้นที่เป็นงานก็ยังทำมาแล้วครับเพราะว่า เราทำแปลงใหญ่ๆเนี่ยก็ทำคลุมทั้งหมดเลยนะครับก็ปรากฏว่า พืชผักเจริญเติบโตได้ดีเนื่องจากว่าการระเหยของน้ำนะเวลาเรารดน้ำตอนเช้าอะไรไปเนี่ย การระเหยของน้ำนะเมื่อโดนแดดแผดเผาเนี่ย มันจะมีน้อยกว่าที่เราปล่อยให้แดดแผดเผามา โดยตรงนะครับ แล้วก็พืชผักของเราก็จะไม่เหี่ยวเฉานะครับการทำลักษณะแบบนี้ นะจะไม่เหี่ยวเฉานะครับท่านผู้ชมท่านใด มีพื้นที่ก็ ถ้าที่บ้านแดดจัดก็ลองหาพวกสแลนอะไรต่างๆมาพรางแสงนิดหนึ่ง นะจะทำแบบไหนก็ได้ไม่ต้องทำขนาดเหมือนผมเนี่ยนะครับนะพรางแสงนิดหนึ่งที่จะปลูกพืชผักเล็กๆนะมันก็จะทำให้พืชผักหรือต้นกล้าเราไม่ตายนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชม การอัปเดตในเรื่องของการ จัดทำจัดสร้าง พื้นที่โรงทำงานโรงเก็บปุ๋ย เก็บจุลินทรีย์รวมไปจนถึง ชั้นที่จะปลูก พืชผักนะครับก็พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเติมก็จะได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เพิ่มเติมนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ